ที่จะได้ไปอุบัติอยู่ในภพของครุฑนั้น ในพระไตรปิฎกระบุเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดเป็นครุฑเอาไว้อยู่ค่ะ ครั้นมีภิกษุได้ทูลถามพระพุทธเจ้าว่า อะไรหนอเป็นเหตุปัจจัยให้บุคคลบางคนในโลกนี้ เมื่อตายไปแล้วเข้าถึงสหายของพวกครุฑที่เป็นโอปปาติกะ พระพุทธเจ้าตรัสตอบมีความหมายประมาณว่า บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้กระทำกรรมทั้งสองอย่าง คือทำทั้งกรรมที่เป็นกุศลกรรมและอกุศลกรรม ทั้งทางกาย ทางวาจา และทางใจ เขาได้ยินมาว่าพวกครุฑแบบโอปปาติกะ มีอายุยืน มีวรรณะงาม มากด้วยความสุข เขาจึงมีความปรารถนาอยากเป็นครุฑโอปปาติกะ เขาจึงให้ข้าว ให้น้ำ ให้ผ้า ให้ดอกไม้ ให้ที่นอนที่อาศัย หรือเครื่องประทีป